สวัสดีค่ะชาวลัคนาธนูราศีธนูทุกท่านค่ะคลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะรายปักษ์ซึ่งให้ผลในช่วงระหว่างวันที่1ถึง15นะคะพฤษภาคมการทำนายในครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำนายรวมนะคะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งและไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยเหมือนเดิมนะคะวิธีการดูให้เกิดประโยชน์คือการที่คุณนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาเนี่ยไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณเองอันไหนที่คุณคิดว่าไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะเอาแต่สิ่งที่คุณคิดว่าดีกับคุณไปเท่านั้นนะคะและถ้าต้องการคำแนะนำหรือการทำนายนะคะที่เป็นของตัวคุณเลยนะคะเฉพาะเจาะจงนะคะก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้มหรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้ทางไลน์แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะฝากนะคะจะขอแอดเป็นเพื่อนหรือว่ากดติดตามใน Facebook ก็ได้นะคะจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีใน Facebook อยู่ตลอดแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยค่ะเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มก็กดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันนะคะโอเคค่ะเริ่มกันเลยนะคะจากคนมีคู่ก่อนนะคะทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า6เดือนขึ้นไปนะคะถือว่ามีคู่กรณีมาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ไพ่ใบแรกเนี่ยต้องบอกว่าคือ มวลรวมของ พลังงานในช่วงปักษ์นี้เนี่ย นะคะมีไพ่ใบแรกขึ้นมาก็คือ8ดาบหัวกลับนะคะส้มต้องบอกว่ามันมีอาการของคนที่ พยายามแล้วนะคะ แต่ว่า ปัญหามันก็ยังอยู่ นะคะส้มต้องบอกเลยว่าเหมือนแคปชั่นเลยคือมันมีการพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายอะค่ะ คำว่าทัศนคติไม่ตรงกันนะมันมีอยู่จริง นะคะยิ่งอยู่กันไปเหมือนยิ่งคนไม่เหมือนยิ่งเป็นคนที่ไม่รู้จักกันนะคะในหลายๆคู่เลยนะคะ ใบแรกคือความสัมพันธ์เก่าก็ได้การที่เรายังยึดติดอยู่กับอารมณ์เก่าๆความไม่พอใจกันเก่าๆแล้วไม่ปล่อยวางนี่คืออุปสรรคสำคัญนะคะหรือใครบางคนอาจจะยึดติดกับความสัมพันธ์เก่าแล้วยังไม่ปล่อยวางก็เช่นเดียวกันทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะอันนี้ขึ้นไพ่ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะความสัมพันธ์มันก็เลยค่อนข้างสั่นคลอนแล้วมันก็ค่อนข้างหนักหนามีใครคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะขี้น้อยใจด้วยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือ6ไม้เท้าหัวกลับนะคะ6ไม้เท้าหัวกลับดูสิเรือมันคว่ำน่ะก็ต้องบอกว่า พยายามแล้วอะ อีกฝั่งหนึ่งอะพยายามแล้วมันเป็นความแต่มันเป็นความพยายามที่มันอาจจะหนักเกินไปสำหรับใครบางคนก็ได้นะคะผลสุดท้ายนะคะฝ่ายหญิงอาจจะไม่โอเคก่อนอะฝ่ายหญิงอาจจะเลือกที่จะตัด รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็น toxic แล้วมันไม่สมดุลแล้วมันไม่ได้สร้างชีวิตให้มีความสุขหรือสมดุลมันมีความทุกข์มากกว่านะคะหรือมันมีอะไรที่ไม่ถูกต้องอันนี้คือชาวตุลนะคะจะมีใครบางคนที่ไม่เลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะเลือกที่จะทำในสิ่งที่มันผิด ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะแต่ ในกลางปักก็ยังมีการมาขอโอกาสหรือทำเป็นพูดดีด้วยเนี่ย นะคะพยายามกันอยู่ อาจจะพยายามทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะ เข้าใจ นะคะเหมือนกับรับให้ได้เถอะรับให้ได้เถอะความเป็นตรงนี้ของเขาอะนะความที่แบบ ความที่เขาไม่ไหวเขาได้แค่นี้ การที่เขายังติดต่อไปมาหาสู่กับคนเก่าปัญหาเดิมๆเก่าๆเขาทำได้แค่นี้เข้าใจเขาหน่อยเขาขอโอกาสแต่เขาปรับปรุงตัวไม่ได้ ก็คือไม่ได้ค่ะถ้าปรับปรุงตัวไม่ได้ก็คืออีกฝั่งหนึ่งก็คือไม่โอเคด้วยอะค่ะ ถ้าขอโอกาสมันต้องมีการปรับปรุงตัวค่ะขอโอกาสแต่ก็ทำไม่ไหวจริงๆอะเนี่ย นะคะ8เหรียญหัวกลับขอโอกาสแต่ทำไม่ไหวค่ะ ขอโอกาสแล้วบอกว่าให้คุณรับผมได้ให้คุณรับฉันได้ในลักษณะที่ ฉันหรือผมจะไม่เปลี่ยนตัวเองอะ ประมาณเนี้ยแล้วขอร้องให้รับได้อะไม่ได้ค่ะ คุยกันยังไงก็ไม่ได้นี่มีชาวธนูด้วยนะคะมีชาวธนูด้วยกันด้วยก็คือไม่ได้ค่ะ นะคะมันเป็นไพ่ Temperance หัวกลับนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ นะคะคือต้องบอกว่าหลายๆคู่เนี่ย มันมีเรื่องของการที่แบบ ไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางการยึดติดในความเป็นตัวตนของตัวเองได้ ยึดติดกับอีโก้ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ บอกอีกฝั่งหนึ่งว่าเนี่ยปรับไม่ได้จริงๆพยายามปรับแล้วมันเกินขีดจำกัดของเราอะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยไม่ดีอะไรก็ตามเราลองแล้วเราทำไม่ได้ให้โอกาสเราเถอะ มันก็ไม่ได้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาต้องการให้คุณปรับสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีแต่ในเมื่อคุณปรับไม่ได้มันก็อาจจะมีปัญหากันได้นะคะในช่วงในปักษ์นี้นะต้องระวังทั้งเรื่องอารมณ์การน้อยใจในบางคู่ที่มีกรณีเป็นเรื่องเล็กน้อยเนี่ยก็อย่างที่ส้มบอกว่าในความไม่สม่ำเสมอในการเทคแคร์ดูแลนี่ก็คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ มันอาจจะทำให้มีความอึดอัดด้วยความที่ว่าภาระทางด้านงานทางด้านเงินความเครียดในครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญเลยนะที่ทำให้เกิดปัญหากันในช่วงปักษ์นี้นะคะความหนักหน่วงอะไรต่างๆส้มว่าทางที่ดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย มันต้องมีความพยายามถ้าอยากจะรักษาความสัมพันธ์มันต้องพยายามอะค่ะข้ออ้างที่ว่าตรงนี้เป็นเราแล้วเราทำไม่ได้มันคงต้องงดเว้นไปถ้าเกิดต้องการที่จะรักษาหรือประคับประคองครอบครัวไว้เนาะนะคะ เพราะว่าถ้าจะต้องการโอกาสแต่ไม่ปรับตัวมันไม่ได้อะค่ะไม่มีอะไรที่ได้ทุกอย่างเนาะ Seven of Crystal นะคะอันนี้คือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์มี2ใบ พยายามใจเย็นแล้วนะ พยายามแล้ว นะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยมี Queen of Crystals ด้วยนะคะ พยายามแล้วนะคะ โดยเฉพาะชาวธาตุดินที่เป็นผู้หญิง เราได้พยายามแล้วพินิจพิจารณาอะไรต่างๆ บางคนถึงกับขนาดนั่งสมาธินะคะ เพื่อให้แบบโอเคกับสถานการณ์นี้ได้ แต่สุดท้ายก็รับไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องระวังอารมณ์ด้วยนะ ชาวธาตุดินระวังอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าจากสถานการณ์ต่างๆ เราอาจจะทนไม่ไหว แต่ถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นผู้ชาย ถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นผู้ชายนะคะ เขาอาจจะแบบไม่หยุดอะ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้กับการที่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าด้วย ไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งอารมณ์หรือกามารมณ์ตรงนี้ได้อะนะคะ ประมาณนี้เลยอะนะคะ แล้วบางทีในบางคนอาจจะเป็นแม่ของเขาหรือญาติผู้หญิงของเขาก็ได้ที่ไม่โอเคกับชาวธนูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่หัวกลับขึ้นมานะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของคนรอบข้างด้วยก็ได้นะคะ ที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุดินกับชาวธนูนะคะ อีกใบหนึ่งคือ Two of Swords นะคะ อันนี้เป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ ค่อนข้างมีความกังวลนะเนี่ย มีความไม่มั่นคง ไม่มั่นใจ ไม่อยากให้ความหวัง นะคะ ชาวธาตุลมไม่อยากให้ความหวัง เขาอาจจะไม่มีความหวังใดๆ ที่เป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านจิตใจ หรือเป็นในเรื่องของการที่เราจะมาใช้ชีวิตกันจริงๆ ในเรื่องของชีวิตคู่ค่ะ ไม่สามารถให้ความสัมพันธ์มันเจริญเติบโตไปได้มากกว่านี้ค่ะ เขาคือไม่สามารถทำให้ได้ หรือในบางคนที่อยู่ด้วยกันแล้ว เป็นสามีภรรยากันแล้ว ช่วงนี้เขาค่อนข้างแบบอาจจะทำอย่างที่เราหวังไม่ได้ หรือเขาอาจจะคาดหวังอะไรกับเรา แล้วมันแบบคาดหวังในเรื่องความมั่นคง แต่มันยังไม่มี เขาค่อนข้างกังวลมากๆ ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค ถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุคนของคุณนะคะ ก็มาดูรวมกันตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีสำหรับคนที่มีอิทธิพลต่อใจของชาวธนูมากที่สุดมาดูกันว่าเขาจะคิดอย่างไรทำอย่างไรกับชาวธนูนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าขึ้นไพ่ผู้หญิงหมดเลย นะคะ นี่อาจจะเป็นญาติเขาหรือผู้หญิงอีกคนหนึ่งของเขาถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชาย นะคะ หรือเป็นผู้หญิงที่ออกไปทางผู้ชายก็ได้นะคะ อันนี้คือแบบได้ทุกเพศเลยนะคะ ก็ต้องดูว่าเขาหนักไปทางเพศไหนอย่างนี้นะ ถึงจะดูไพ่ได้ดีนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าคนเนี้ยถ้าไปทางผู้ชายหรือเป็นผู้ชายเนี่ย มีผู้หญิงทางเขาที่ไม่ชอบคุณ ซึ่งอาจจะเป็นตัวจริง เป็นตัวสำรอง หรือเป็นแม่เขาก็ได้ ที่ไม่ชอบคุณเลย เพราะว่าเขากังวลมาก เขาต้องการให้ผู้ชายคนกลางคนนี้ไปดูแลเขามากกว่า นั่นเองมันเป็นการแย่งชิงอะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นผู้หญิง คือเขาพยายามสงบจิตสงบใจแล้ว แต่ว่ามันมีเรื่องที่ทำให้เขากังวล เรื่องที่คุณทำให้เขากังวล หรือเรื่องที่เขากำลังกังวลนะคะ ซึ่งบางทีมันอาจจะ พอเขาคิดไปคิดมาแล้วเขายิ่งระแวง เขายิ่งใจร้อนอะมันไม่ได้อะมันไม่สามารถระงับยับยั้งอารมณ์ตรงนี้ได้เลยอะประมาณนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นดราม่าก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วสุดท้ายมันคือแบบ มันมีอารมณ์เข้ามาด้วยค่ะมันไม่ได้เป็นอารมณ์เศร้าโศกแต่มันเป็นอารมณ์ดราม่าภายในที่รู้สึกว่ามันเข้ากันลำบากแล้วอะนะคะโอเคมากันถึงคนโสดคนโสดสนิทมีใครเข้ามาไหม มีนะแต่ต้องระวังที่ คนที่เข้ามาจะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีมีแฟนแล้วแล้วมาคุยกับคุณนะคะมีการปกปิดปิดบังเขามีแฟนแล้วแล้วเข้ามาคุยกับคุณดูดีๆด้วยค่ะมีอะไรปิดบังไว้หรือเปล่าโดยเฉพาะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นอกนั้นที่เข้ามาคุณรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากับคุณเลยคนที่คุณรู้สึกว่าโอเคคุยด้วยก็ไม่สม่ำเสมอกับคุณนะคะหรือไม่ชอบมาพากลเพราะฉะนั้นดูให้ดีๆเลยนะคะหลายคนอาจจะคิดที่จะแบบ พอคุยแล้วก็ไม่ แบบคนที่เข้ามาก็แบบไม่โอเคอ่ะเรารู้สึกว่ามันงานเราก็เยอะด้วยนะงานเราเยอะมากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาไม่ถูกจังหวะและเข้ามาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็ไม่เอาอยู่ดีนะคะมีใหม่ๆอีกเข้ามาไหม อาจจะมีคนที่เข้ามาเปย์เงินคุณก็ได้นะชาวธาตุดินนะมังกรพฤษภกันประมาณเนี้ย แต่ดูด้วยนะเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่าดูด้วยเนาะมีขึ้นไพ่คู่ด้วย นะคะดูให้ดีๆดูให้ดีๆนะคะโอเคมาดูกันสำหรับ คนที่มีคนเก่านะคะมีการคิดถึงคนเก่านะ แต่ถามว่าจะกลับไปคุยกันไหมอาจจะมีการคุยกันแต่ไม่กลับไปคบ มีชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะแล้วก็ มีคนคิดถึงคุณสองคุณชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันประมาณนี้ นะคะคนเก่า บางคนไม่กลับเข้ามาได้แต่คิดถึงบางคนคุณไปคิดถึงเขา นะคะแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่อาจจะยังมีการคุยกันมีเรื่องที่ยังต้องตกลงกันอยู่นะคะแต่ว่าผลสุดท้ายก็คือมันไม่ถึงกับขนาดกลับไปคบกันอะ เพราะว่ามีหลายๆอย่างที่ เรารู้แล้วแหละเราตอบโจทย์ได้แล้วแหละว่า เราเข้ากันไม่ได้ นะคะเราเข้ากันไม่ได้ในหลายๆเรื่องความคิดต่างๆเราไม่ตรงกันนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะสำหรับโสดที่มีคนคุยไม่ถึง6เดือนนะคะคุยกันใหม่ๆมาดูกันลักษณะเนี่ยก็ต้องบอกว่า คุยกันไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าในบางคนก็เพิ่งรู้ว่าเราอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง นะคะแต่ก็ยังมีคุยกันอยู่นะแต่ก็คิดเลยว่าไม่ไปต่อแน่นอนแล้วไม่สม่ำเสมอ บางคนเพิ่งคุยกันก็เริ่มไม่สม่ำเสมอแล้วบอกว่างานหนักนู่นนั่นนี่นะคะนานๆทีถึงจะมาคุยในบางคนกำลังคุยกับคนใหม่เอาคนเก่ากลับเข้ามา ยากไปใหญ่เลย แต่ส้มมีความรู้สึกว่าถ้าคนเก่ากลับเข้ามาคุณอาจจะคิดที่จะ ทิ้งดีดคนเก่าไปก่อนนะคะดีดคนเก่าไปก่อนนะคะแล้วก็คนใหม่ค่อยดีดทีหลัง <laughs> ไม่ใช่ว่าคนใหม่จะไม่ดีดนะคนใหม่อาจจะดีดเพราะว่าก็รู้สึกว่าคนที่เข้ามาไม่ค่อยชอบมาพากลสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ มีคนที่เขาแบบยังไม่หยุดเลือกอ่ะคือเขาคุยกับคุณด้วยแล้วคุยกับคนอื่นๆด้วยแล้วก็ขอใช้เวลากับคุณในการศึกษานิสัยใจคอของคุณก็จะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ถ้าเป็นผู้หญิงค่อนข้างโอเคมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายดูดีๆนะการที่เขาขอเวลากับคุณ นะคะ มันเหมือนการให้เกียรติคุณแต่เหมือนเป็นการที่เขาขอเวลาให้กับตัวเองด้วยไหม ขอเวลาให้เขาจัดการกับคนเก่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจัดการได้หรือเปล่านะคะแล้วก็กับชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเหมือนเขาจะไม่ได้คิดกับคุณยาวๆคิดกับคุณแค่คุยในวันนี้แต่ไม่ได้คิดถึงอนาคตว่าจะจริงจังกับคุณนะคะอันนี้ก็ต้องดูด้วยเนาะนะคะส่วนใหญ่กับคนที่คุยกันในปักนี้เริ่มมีปัญหา นะคะเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะจากความรู้สึก กับคนเก่าๆด้วยแหละชาวธนูหลายคนยังเอาใจออกมาจากคนเก่าไม่ได้ นะคะแต่พอ คนเก่ากลับเข้ามาจริงๆมันก็ไม่ work อ่ะ แล้วพอคุยกับคนใหม่ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่ นะคะมันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีช่วงนี้อารมณ์เราค่อนข้างอย่างที่บอกงานเยอะด้วยอารมณ์เรามันก็ไม่ค่อยคงที่ด้วยนะมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ โอเค ไพ่แนะนำวิธีการวางตัวที่ดีนะคะจากไพ่พรนับพันไพ่ใบนี้เนี่ยแนะนำบอกว่าให้คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีภูมิใจในคุณค่าของตัวเองการไม่มีแฟนหรือยังไม่มีแฟนไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีคุณค่านะคะ นะคุณค่าอยู่ที่เราจะให้นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีคุณสามารถเป็นคนโสดที่มีความสุขได้ถ้ามีคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณไม่โสดแต่คนคนนั้นเป็นคนไม่ดีจะเอาเข้ามาทำไม บางคนเขามีแฟนอาจจะไม่ได้มีความสุขอย่างที่คุณเป็นโสดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณพอใจไม่ว่าคุณจะมีแฟนแล้วหรือเป็นโสด อย่าไปมองคนอื่น ให้คนอื่นอิจฉาคุณดีกว่าดีกว่าที่คุณไปอิจฉาหรือไปมองเขานะคะไม่ต้องไปมองใคร ถึงแม้ว่ามันจะมีสิ่งที่เรา ตั้งคำถามกับตัวเองเมื่อมองคนอื่นว่าทำไมชีวิตเขาดีจังทำไมเขามีแฟนทำไมเขาแลดูมีความสุขจังไม่มีใครหรอกค่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครที่ present สิ่งที่ไม่โอเค นะคะสิ่งที่ไม่ดีและจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่จริงๆก็ควรทำคือไม่ควรเอาไฟนอกเข้ามาแล้วก็ไม่ควรเอาไฟในออกไปด้วยนะคะซึ่ง ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทุกๆคู่มีปัญหา เพียงแต่ว่าเขาอาจจะจัดการกันได้แล้วก็มองในแง่ดีของกันและกันหรือมองความสุขในวันนี้ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ชาวธนูควรเอามาใช้กับตัวเองหรือกับคู่ตัวเองเช่นเดียวกันให้พอใจในสิ่งที่เรามีนะคะให้ปรับตัวกันนะให้ยิ้มกับในสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยแหละค่ะนะคะทำให้คนอื่นอิจฉาดีกว่าเราไปอิจฉาคนอื่นนะไม่ต้องไปมองใครทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขดีกว่านะคะโอเคมาดูกันสำหรับไพ่ Oracle นะคะแนะนำอะไรชาวธนูบ้าง3ใบ ไพ่ให้ละทิ้งสิ่งเก่านะ Look up look forward นะคะสำหรับคนโสดนะคะหรือคนที่มีคู่แต่ว่าคู่ทำตัวไม่ดีเนี่ยกลับไปกลับมานะคะทำให้เรารู้สึกไร้คุณค่าเหลือเกินไพ่บอกว่าให้ทิ้ง นะคะทิ้งอะไรที่มันเป็นขยะทิ้งอะไรที่มันเป็นแบบผ่านมาแล้วเราเชิดหน้าแล้วเดินหน้าดีกว่าไปกับตัวเองก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องหาใครมาเสียบทันทีก็ได้นะคะให้คุณค่าตัวเองดีที่สุดนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆในบางคู่เราอาจจะต้องทิ้งความคิดเก่าๆของเราออกไปทิ้งความคิดที่มันแบบ เฮ้ยทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วอะทำไมคุณยังจมอยู่กับปัญหาเดิมๆเก่าๆนะคะแล้วคุณไม่ให้อภัยคนที่เขาปรับปรุงตัวเข้าหาคุณเหรอคุณต้องเริ่มให้อภัยแล้วเปิดใจได้แล้วแล้วทิ้งความรู้สึกเก่าๆไปเริ่มต้นใหม่กับคนเก่านั่นแหละที่เขาพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาคุณได้แล้วนะคะ Retreat นะคะ คิดจะทำอะไรคิดให้ดีๆคิดให้ดีๆเลย นะคะไพ่บอกว่าให้สันโดษเก็บตัวมาอยู่กับตัวเองและทิ้งสิ่งรอบข้างเวลาที่เรา รู้สึกว่าเราไม่รู้จะตัดสินใจยังไงกับในเรื่องของความรักของตัวเองให้เรากลับมาคุยกับตัวเองให้ดีไม่มีใครตัดสินใจแทนเราได้นะคะหมอดูก็ไม่สามารถ หมอดูก็ไม่สามารถนะคะเรื่องนี้เพราะฉะนั้นการที่คุณรู้อนาคตว่ามันจะเป็นยังไงมันเป็น สมมติฐานอย่างดีที่คุณจะเอาไปใช้ในการตัดสินใจของตัวเองดีที่สุดแต่การเลือกนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณว่ารับทางไหนได้ก็เลือกทางนั้นก็เท่านั้นเองนะคะ Midas Star นะคะหลายคนมีคนที่รักคุณมีดวงดาวแห่งความโชคดีนะ Midas Star คือดวงดาวแห่งความโชคดีนะคะมีความโชคดีมีความ lucky อยู่ในชีวิตคุณในหลายๆเรื่องขอให้คุณคว้ามันไว้ให้ได้คนที่รักคุณอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบ ของสามีภรรยาหรือแฟนแต่อาจจะเป็นลูกคุณพ่อแม่คุณเพื่อนฝูงคุณก็ได้ค่ะที่เขาไม่เคยทิ้งคุณไปไหนเลยคุณอย่าทิ้งพวกเขาแล้วไปคว้าคนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณนะคะ ขอให้คุณคว้าสิ่งดีๆอยู่กับคุณให้นานที่สุดนะคะ อย่างน้อยก็ตัวคุณเองแหละที่จะต้องรักคุณให้มากขึ้นมากกว่าเดิมนะคะโปรดจงมองเห็นคนที่เขารักคุณและเห็นคุณค่าของคุณจริงๆแล้วก็ไม่ปล่อยคุณค่าของคุณทิ้งๆขว้างๆเนี่ยดีที่สุดมันจะทำให้คุณได้เจอคนรักที่ดีในอนาคตนะจากการที่คุณมองเห็นคุณค่าในตัวเองและรักตัวเองเป็นนะคะขอบคุณมากๆนะชาวธนูนะขอให้ชาวธนูทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เจอคนรักที่ดีนะคะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ